เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เวลาของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก ปฐมกาล บทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบสี่ สิบสี่ มีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทรงทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้า ฤดูนี้ปีหน้า ซาร่าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง พระยาเวห์ทรงเยี่ยมซาร่าตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซาร่า ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ สอง ซาร่าก็ตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อท่านชรา ตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน เนื้อหา วิถีทางของพระเจ้าสมบูรณ์แบบ และรวมถึงเวลาของพระองค์ด้วย สอง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมัคคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ในปฐมกาล บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสาม หนึ่ง พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า สอง เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร สาม เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า ขอเน้นว่าพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่า แผ่นดินทั้งสิ้นจะได้รับพระพรเพราะพงศ์พันธุ์ของเจ้า ในเวลานั้น อับราฮัมไม่มีลูก และ ยี่สิบห้า ปีต่อมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม วันหนึ่ง อับราฮัมกำลังนั่งอยู่หน้าเต็นท์ของเขา และเวลาที่กำหนดไว้ก็มาถึง ในกิจการ บทที่สองข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่า หนึ่ง เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง พวกสาวกรวมตัวอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน ย้ำว่า เมื่อวันเพนเทคอสต์มาถึงอย่างสมบูรณ์ พระเจ้าไม่ได้ทรงกระทำการใดๆเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปแม้แต่นาทีเดียว ท่านที่รัก มีเวลาที่กำหนดไว้สำหรับปาฏิหาริย์ของท่าน เมื่อวันนั้นมาถึง อาจดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น แต่ปาฏิหาริย์ของท่านจะไม่ผ่านท่านไป ท่านอาจเพียงแค่ดำเนินกิจวัตรประจำวันตามปกติของท่านเหมือนกับอับราฮัมที่กำลังนั่งอยู่หน้าเต็นท์ของเขา เวลาที่กำหนดไว้ของโมเสสขณะกำลังทำหน้าที่เลี้ยงแกะมาพบพระเจ้าที่ปรากฏแก่โมเสส เป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดู เห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ แต่มิได้ไหม้ อพยพ บทที่สามข้อที่หนึ่ง หนึ่ง ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตาคือเยโธรผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะข้ามถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือ โฮเรบ และเวลาของเปโตรมาถึงขณะที่เขากำลังรออยู่ในห้องชั้นบน กิจการ บทที่สอง สำหรับเซาโลแห่งเมืองทาซัส เวลาที่กำหนดไว้ของเขามาถึงในขณะที่เขากำลังเดินทางเพื่อสร้างความหายนะ กิจการ บทที่เก้า ผมได้รับคำพยากรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าผมจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำ ในเวลานั้น การเดินทางไปต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่มากในหมู่บ้านของผม และผมยังไม่เคยไปสนามบินนานาชาติซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองลากอสด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่คำทำนายนั้นจะเริ่มเกิดขึ้น มันเกินกว่าที่ผมจะจินตนาการได้ นอกจากนี้ เมื่อผมได้เป็นผู้ดูแลทั่วไปของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า ผมทิ้งภรรยาและลูกๆไว้ที่เมืองโยรินเพื่อไปอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องเดียวที่มูชิน ชานเมืองที่ค่อนข้างยากจนในลากอส ผมต้องการพาครอบครัวมาอยู่ด้วย แต่เราก็หาอพาร์ตเมนต์ที่มีห้องขนาดใหญ่ไม่ได้ ผมจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าและอธิบายถึงความท้าทายที่ผมต้องเผชิญ ผมบอกพระองค์ให้ช่วยหาที่พักที่เหมาะสมให้ผม คำตอบของพระเจ้าที่มีต่อผมนั้นน่าตกใจ พระองค์ตรัสว่า ลูกเอ๋ย เราตัดสินใจสร้างเมืองให้เจ้า ผมกำลังขอห้องพักสำหรับครอบครัวที่มีลูกด้วยจากพระองค์ แต่พระองค์กำลังพูดถึงเมือง วันนี้ Redemption City คือการสำแดงคำทำนายนั้น คำพยากรณ์เหล่านี้และอีกมากมายดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เมื่อผมได้รับมันครั้งแรก แต่พระเจ้าได้ทำให้คำพยากรณ์เหล่านี้เป็นจริงในชีวิตของผมตามเวลาที่พระองค์กำหนด ท่านที่รัก หากพระเจ้าทรงให้สัญญากับท่าน อย่าท้อถอยหากท่านยังไม่เห็นว่าคำพยากรณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น พระเจ้าไม่ใช่คนโกหก หากพระองค์ทรงให้สัญญา พระองค์จะทรงทำให้เป็นจริงอย่างแน่นอน กันดารวิถี บทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สิบเก้า สิบเก้า พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสา และไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ รอเวลาที่กำหนดของพระองค์ ประเด็นสำคัญ จงมั่นคงในพระเจ้า เวลาที่กำหนดเพื่อการทำตามคำสัญญาของพระองค์จะมาถึงอย่างแน่นอน